ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการโหลดตู้แบบง่ายๆนะครับ พอดีว่าผมลากสองสันมา ได้งานมาทันครับ บรรจุตู้ใบหลังมาแล้ว เอางานตัวหนึ่งมาทันครับ มันเกิดการอุบัติเหตุขึ้นมานิดหน่อย เลยต้องเอากันประมาณนี้แหละครับ ถอดหางให้เขาบรรจุข้างหน้าเลยครับ อันนี้เราก็ต้องเปิดไฟให้เพิ่นแหน่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเหลียวบ่เห็นกลางคืน ตู้ใบหลังเราใส่หนักมาแล้วครับล็อกซีลเรียบร้อย ทีนี้เราก็ ติดอีกใบหนึ่งครับ ที่จริงมันต้องลงท่าก่อนล่ะครับใบนั้น เกิดว่า มันเกิดการผิดพลาดครับ การผิดพลาดขึ้นมาเราก็ต้องเล่นแบบนี้ครับ เอาใบหนึ่งวางหน้าแล้วก็โหลดแบบนี้เลยครับ เป็นบางโรงงานนะครับ ห่าโรงงานเขาบ่เฮ็ดให้นะครับแบบนี้ พอดีโรงงานแบบว่าเขา ช่วยเหลือเราได้เขาเลย แบบนี้ อย่างโรงงานเขาบ่เฮ็ดให้เด็ดขาดนะครับ <laughs> เอาละยาวลูกพี่ยาวยาว <laughs> ถ่ายเบิ่งหน่อยเดียวนะครับ พอดีโรงงานเขาบ่ค่อยเรื่องมากปานใดเขาก็เลยอนุญาตให้เราเล่นโทรศัพท์ได้ ใบนี้ใบนั้นของเต็มแล้วครับ อันนี้มาแต่ลานทิพย์ครับ ยกใส่หน้าแล้วก็มาโหลดทางหน้าไปนี้ครับ ตัดหัวให้เขาเลย พอดีเรามีไฟอยู่หางเราก็เปิดไฟแหย่ให้เขาเจ้า พอเขาเจ้าเห็นหุ่งครับ โอเคครับ ง่ายๆครับบ่มีหยัง โหลดกันแบบง่ายๆ แต่ว่ายามลงตู้นี่เขาบ่จับให้เดะครับตัวนี้ เขาสิจับใบหลังก่อน แล้วทีนี้เราต้องไปแล่นหาให้รถท็อปให้เขาจับตัวนี้มาไว้ข้างหลังให้เขาจั่งยกให้นะครับ บ่ซั้นก็ต้องกลับให้มันเป็นเอาหัวมาทางเดียวกัน ได้อยู่ครับเขาสิจับให้อยู่ ต้องจับแบบนั้นครับ อันนี้ผมสิเอาใบนี้ไปลงครับ ลงเคอรี่ใบลงเคอรี่ ใบลง C3 ครับ เพราะว่าอันนี้มันโค้ด6 ทุ่มครับ ผมลงสิลงก่อนแล้วก็ แต่ว่าเขาจะบ่ จั่งใดน้อเนาะผมย้านเขาบ่จับให้อะ สิได้ไปหาลานตู้ให้เขากลับ จ้างลานตู้เขากลับให้ครับ เพราะว่าอยู่ในเคอรี่นี่ผมบ่มั่นใจว่าเขาสิกลับให้หรือเปล่า เพราะว่าเราไปแบบนี้ ปกติ ผมก็บ่เคยไปเนาะเคอรี่แบบ สองชั้นแบบกลับหัวแบบนี้ อาจจะได้ไปจ้างรถท็อปนำลานทั่วไปครับ กลับหน้าให้ บ่ซั้นกลับเข้าไปแล้วแล้วเขาบ่ยกให้ก็วนออกมาอีกเสียเวลาครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ คลิปสั้นๆครับเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆว่า ถ้าเราบ่จำเป็นเราก็บ่เฮ็ดครับแบบนี้เพราะว่ามันสิยากเวลาลงท่าเรา อันนี้มันถือว่าจำเป็น หน้างานเพิ่นก็เข้าใจครับเพิ่นก็เลยช่วย <laughs> ปกติเขาบ่เฮ็ดให้เดะครับ โอเคครับ